สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้ เราจะมาถามไพ่นะคะ เกี่ยวกับภาพรวมของปีหน้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะได้ The Sun นะคะ เป็นเหมือนกับโอกาสดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาในปีหน้านะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อาจจะมีคนนะคะมา ให้โอกาสมามอบโอกาสดีๆให้นะคะ คนที่เกิดในลัคนาราศีธนู เนื่องจากอาจจะ รู้สึกเอ็นดูนะคะ รู้สึกเห็นแววนะคะ ของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะคะ ต่อมา Relax into not knowing นะคะ ผ่อนคลายนะคะ พร้อมที่จะ ออกไปเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ เหมือนกับตัวการ์ตูนตัวนี้นะคะ ที่กำลังก้าวเดินออกไปนะคะ ในทุ่งกว้างนะคะ ที่อาจจะยังมีเมฆหมอกยังมองไม่เห็นทางอย่างชัดเจน เปรียบเหมือนกับความไม่รู้นะคะ แต่ตัวการ์ตูนตัวนี้พร้อมที่จะออกไปเรียนรู้สิ่งที่ยังไม่รู้นะคะ ดังนั้นเนี่ยปีหน้านะคะ โอกาสที่เข้ามาจะเป็นโอกาสที่ คนที่เกิดในลัคนาราศีธนูเนี่ยอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในด้านนี้นะคะ หรือว่ายังไม่เคยลองนะคะอ่าหรือว่ามีความรู้ในด้านนี้น้อยนะคะอ่ายังไม่เคยจะ ไปลองของจริงก็เป็นไปได้นะคะ คราวนี้โอกาสที่เข้ามาคือจะให้ไปเพิ่มประสบการณ์นะคะ เพิ่มความรู้ใหม่ๆนะคะ ไปเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ ต่อมาได้ The Fool นะคะ เป็นรูปตัวการ์ตูนนะคะ ที่ปกติ The Fool จะยืนอยู่บนหน้าผา แต่ว่าในรูปเนี้ยเขาแทนด้วยตัวการ์ตูนที่แบบเฮ้ยยิ้มเฮฮาพร้อมที่จะแบบลุยกระโดดลงมาเลยนะคะ จากที่ที่มันดูสูงนะคะ โดยไม่หวั่นเกรงนะคะ ด้านบนก็มีแสงอาทิตย์สาดส่องเป็นเหมือน The Sun นะคะ ดังนั้นเนี่ย โอกาสที่เข้ามาเนี่ยจะเป็น สิ่งเขาเรียกเป็นโอกาสที่จะต้องไป ลองผิดลองถูกนะคะ เป็นอะไรที่ใหม่มากนะคะ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะคะ เหมือนกับจะต้องไปบุกเบิกนะคะ แล้วก็ ในรูปเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ จะต้องอาศัยการ การมี passion นะคะ การที่พร้อมนะคะ ที่จะออกไปลุยนะคะ พร้อมที่จะไปเรียนรู้ใหม่เลยนะคะ เป็นอะไรที่มันใหม่มาก ไปลองผิดลองถูกไป มีประสบการณ์นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ถ้ากล้านะคะ คนที่เกิดในลัคนาราศีธนูกล้าที่จะออกไปเรียนรู้จริงๆนะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะ นำพาความสำเร็จเข้ามาได้ในปีหน้านะคะ ต่อมา ได้เก้าดาบนะคะ เป็นรูปตัวการ์ตูนที่เหมือนกับ พอเห็นพออยู่ในความมืดก็อาจจะกลัวความมืดนะคะ แล้วก็จินตนาการเป็นรูปปีศาจต่างๆ หรือว่าเป็นตัวการ์ตูนที่แบบฝันร้ายนะคะ แล้วก็ฝันเห็นปีศาจอะไรอย่างนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตรงปลายหมวกของตัวการ์ตูนอะมีแสงอยู่นะคะ ถ้าตัวการ์ตูนตัวนี้ไม่กลัวจนเป็นลมไปก่อนนะคะ แล้วมองที่แสงนะคะ ก็ จะมองเห็นนะคะ ความจริงว่าด้านหน้าหรือว่าที่ข้างบนเนี้ยมันคือปีศาจจริงๆหรือเปล่า หรือว่าคิดปรุงแต่งไปเองนะคะ หรือว่าเป็นเพียงฝันร้าย อ่า ดังนั้นเนี่ยปีหน้านะคะ เป็น ปีที่มีโอกาสเข้ามาก็จริงนะคะ แต่ก็ มันเป็นโอกาสที่ใหม่มากนะคะ ซึ่งคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูเนี่ยก็ไม่แปลกนะคะ ที่อาจจะมีความกังวล ความกลัวนะคะ ว่าเออ มันจะโอกาสนี้มันจะสำเร็จจริงๆหรือเปล่า เราจะทำได้ไหมนะคะ มันจะแบบ มันจะดีจริงไหม แล้ว แล้วมันน่ากลัวไหมนะคะ มันแบบถ้ากระโดดลงมามันจะเจ็บไหมอะไรเงี้ย มันก็ มีความกลัวเกิดขึ้นนะคะ กับโอกาสที่เข้ามา ต่อมานะคะ ได้สี่ถ้วยนะคะ เป็นรูปนะคะ ตัวการ์ตูนที่มานั่งปิกนิกคุยกันนะคะ เป็นเหมือนเพื่อนสนุกสนานกันนะคะ เป็นเหมือนกับความทรงจำดีๆ เป็นเหมือนกับคอมฟอร์ตโซนนะคะ ที่ ที่คนที่เกิดในลัคนาราศีธนูเนี่ย ก็รู้สึกสบายใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ หรือว่าเอออยู่ได้นะคะ ในสถานการณ์นี้ที่ปัจจุบันที่เป็นอยู่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่แบบ ต้องชั่งใจนะคะ เพราะว่าอยู่ปัจจุบันนี้มันก็ไม่ได้แบบเดือดร้อนนะคะ หรือว่าแบบมันก็มีความสุขดีอยู่กับอะไรที่มันคุ้นเคยนะคะ สถานการณ์คุ้นเคยนะคะ กับโอกาสใหม่ที่มันจะต้องแบบไปเรียนรู้ใหม่นะคะ ต้องไปเจอผู้คนใหม่นะคะ หรือว่าต้องไป เสริมทักษะใหม่ๆที่ไม่เคยรู้มาก่อน ต้องไปเจอผู้คนใหม่นะคะ อ่า เช่นอาจจะเป็น ในเรื่องของงานการงานก็อาจจะมีแบบว่าหัวหน้าหรือว่าใครก็ตามที่เขามองเห็นศักยภาพของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูแล้วเขาแบบ ชักชวนคนที่เกิดลัคนาราศีธนูลองเปลี่ยน แผนกดูไหมลองไปทำหน้าที่ใหม่ๆนะคะ อีกแผนกนึงเพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตก้าวหน้าในการงานมากขึ้น หรือว่าอาจจะลองไปชวนไปแบบอยู่สาขาต่างจังหวัด หรือว่าสาขาที่ต่างประเทศ เพื่อที่จะแบบ ให้ไปได้ทักษะอื่นนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งแวดล้อมอื่น เพื่อที่จะไปบุกเบิกและสร้างความสำเร็จใหม่ๆ ที่มันจะนำพาคนที่เกิดลัคนาราศีธนูเนี่ยให้ให้แบบ ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น อ่า หรืออาจจะเป็นเรื่องความรักนะคะ ก็อาจจะมีคนแบบว่าอยากจะมาทำความรู้จักพัฒนาความสัมพันธ์นะคะมาเรียนรู้กันไหม ซึ่งแต่เดิมเนี่ยคนที่เคยคนที่เกิดลัคนาราศีธนูเนี่ยจริงๆแล้วปัจจุบันก็อาจจะแบบ ก็อยู่ตัวแล้วนะคะสิ่งที่ทำมาเช่นงานที่รับผิดชอบก็อาจจะอยู่ตัวอยู่แล้วก็สบายใจดีนะคะก็เป็นอะไรที่ต้องชั่งใจหรือว่าคนที่เกิดลัคนาราศีธนูเนี่ยก็จริงๆไม่ ไม่ไม่ได้อยากมีความรักก็คืออยู่ปัจจุบันนี้ก็อยู่ มีความสุขดีนะคะอยู่กับเพื่อนๆก็มีความสุขดีไม่ได้อยากจะเปิดใจรับใครเข้ามาคือมันมีอะไรที่ต้องชั่งใจมากนะคะระหว่าง การที่จะอยู่แบบเดิมคอมฟอร์ตโซนหรือว่าจะลอง เปลี่ยนนะคะซึ่งมันจะต้องไปแบบเหมือนเริ่มต้นทำอะไรใหม่เลยนะคะ ก็เป็นโอกาสดีๆที่มัน มันไม่ได้มาบ่อยๆเหมือนกันนะคะคือเป็นอะไรที่ต้องตัดสินใจนะคะในปีหน้านะคะ ต่อมา ได้เบอร์สองอายุนะคะเป็นรูปผู้สูงอายุนะคะกำลังรอคุณหมอเรียกนะคะอ่า ก็ไพ่ใบนี้ก็เป็นเปรียบเหมือนกับการรอคอยนะคะโอกาสดีๆนะคะที่รอคอยเนี่ยมันเข้ามาแล้วในปีหน้านี้นะคะ อ่าก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจด้วยนะคะของคนที่เกิดลัคนาราศีธนู ต่อมานะคะห้าสิบแปดได้พระจันทร์ธาตุดินนะคะเป็นพระจันทร์นะคะทรงม้าถือดอกบัวนะคะก็เป็นตัวแทนของ การ ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางนะคะเพื่อที่จะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆไปสร้างโอกาสใหม่ๆนะคะดังนั้นโอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ใหม่นะคะอะไรที่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะคะ ต่อมา ได้เบอร์หกอุตสาหะนะคะเป็นรูปผู้ชายนะคะที่สองคนนี้กำลังขยันนะคะ ทำงานนะคะตั้งแต่เริ่มต้นก็อาจจะเริ่มจากการ เป็นผู้ ผู้ส่งสินค้านะคะแล้วค่อยๆเรียนรู้จากผู้ส่งสินค้าต่อไปก็อาจจะเป็นผู้คุมอาจจะเป็นเจ้าของกิจการในอนาคต ดังนั้นเนี่ย ไพ่ใบนี้ก็ออกมาบอกนะคะว่าโอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันต้องใช้ มันต้องใช้ความทุ่มเทต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะนะคะมันไม่ได้แบบว่าเอ๊ะมาถึงก็ไปเป็นผู้คุมเลยนะคะมันต้องเหมือนกับไปบุกเบิกนะคะมันก็ต้องใช้ ความเขาเรียกใช้แรงกายแรงใจของคนที่เกิดลัคนาราศีธนูในการที่จะสร้าง สิ่งใหม่ขึ้นมานะคะในการที่จะไปเรียนรู้เอาประสบการณ์เพื่อที่จะเติบโตขึ้นนะคะ อ่ามันก็ต้อง แลกกันนะคะว่าอาจจะพร้อมไหมที่จะไปแบบเรียนรู้นะคะพร้อมที่จะไปเปิดประสบการณ์ใหม่ไหมนะคะ ต่อมานะคะ ได้เจ็ดสิบเก้าดาวทิพย์นะคะดาวทิพย์เนี่ยคือสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะสิ่งที่คุณตั้งใจ ดังนั้นเนี่ย โอกาสมีนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ สิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณตั้งใจ คุณอยากจะไขว่คว้าโอกาสนี้ไหมนะคะ อ่า มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยนะคะ ว่าคุณคิดยังไง คุณอยากจะไปลองไหม คุณอยากจะเติบโตขึ้นไหมอ่า ถ้าอยากลอง ลงมือทำนะคะ มีโอกาสสำเร็จ หรือถ้าคุณอยากจะ อยู่กับที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ ก็สามารถเลือกได้ ก็อยู่แบบเดิมก็ได้นะคะ ก็เป็นการตัดสินใจของตัวคนที่เกิดลัคนาราศีธนู ต่อมานะคะ ได้เบอร์หกสิบเก้า ปีเถาะนะคะ วงเล็บเป็นธาตุน้ำนะคะ ก็เป็นผู้หญิงนะคะ ขี่กระต่ายนะคะ อ่า เป็นไพ่ที่ออกมาบอกนะคะว่า คือกระต่ายนะคะ ก็ จริงๆแล้วมีเขาเรียกนะคะ มีไหวพริบนะคะ มีสติปัญญาที่ เฉลียวฉลาดนะคะ ช่างสังเกต มีทักษะในการเจรจานะคะ ถ้า คนที่เกิดลัคนาราศีธนูตัดสินใจที่จะ ไปคว้าโอกาสนะคะ คุณก็มีความสามารถนะคะ ที่จะ เขาเรียกเอาตัวรอดนะคะ ในสถานการณ์ ที่มันท้าทายได้ แล้วก็สามารถที่จะสร้างความสำเร็จได้นะคะ ถ้าคุณ ตัดสินใจที่จะเลือกเส้นทางที่จะไปผจญภัยนะคะ เพราะว่าคุณมีความสามารถอยู่แล้วนะคะ ขอเพียงว่าคุณเนี่ยพร้อมนะคะ ที่จะเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ยึดติดกับความสบายนะคะ ก็ไปได้นะคะ สามารถที่จะคว้าโอกาสได้นะคะ แต่ก็ต้อง พร้อมนะคะ ที่จะ เปลี่ยนแปลงจริงๆ เพราะว่าจริงๆแล้วปกติกระต่ายเนี่ยก็ เป็นตัวแทนเขาเรียกกระต่ายตื่นตูมนะคะ ก็คือแบบไม่ไม่ชอบอะไรที่มันเสี่ยงนะคะ โดยโดยปกติแล้วกระต่ายเนี่ย คือไม่ค่อยชอบอะไรที่เสี่ยง คือชอบอะไรที่มันแบบอ่าอยู่ในคอมฟอร์ตโซนนะคะ แต่จริงๆแล้วมีความสามารถนะคะ ถ้า ถ้าตัดสินใจว่าเอออยากจะทำจริงๆ ก็คือจริงๆสามารถจะสร้างโอกาสได้นะคะ สำเร็จที่แบบสดใสนะคะ ก้าวหน้าขึ้นได้เลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแล้วนะคะ ในปีหน้าสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนู ต่อมานะคะ ได้พญานาคเบอร์สามสิบหก เจ้าแห่ง โลกบาดาลนะคะ เสริมโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ อ่า ก็ไพ่ใบนี้ก็ออกมาบอกนะคะ ว่าปีหน้าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นปีแห่งโอกาสนะคะ สำหรับคนที่เกิดใน ลัคนาราศีธนูนะคะ ก็ ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจนะคะ ของคนที่เกิดลัคนาราศีธนูเลยนะคะ ว่าอาจจะ อยากจะลองคว้าโอกาสนี้ไหมนะคะ แล้วก็ถ้าจะเสริมนะคะ เพื่อจะเสริมสร้างการ ตัดสินใจนะคะ ให้มันตัดสินใจได้แบบถูกทาง ก็อาจจะทำบุญนะคะ ไหว้พระนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะ ก็จะช่วยเสริมนะคะ ให้คนที่เกิดลัคนาราศีธนูเนี่ย มีสติแล้วก็สามารถตัดสินใจได้อย่าง รอบคอบนะคะ แล้วก็นำพา ตัวเองนะคะ ให้มีความสุขนะคะ กับสิ่งที่ตัดสินใจนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ